สวัสดีครับ วันนี้จะมาคุยเรื่อง การ Reset กล่อง ECU นะครับ คือ จริงๆแล้วมันเป็น เรื่องที่ต้องทำ อย่างสม่ำเสมอทุกครั้งที่เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง โดยศูนย์บริการ จะต้องทำให้ ซึ่ง เราจะต้องนำรถไปเข้าศูนย์บริการ เพื่อศูนย์บริการก็จะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ ดูแลรักษาตามระยะทางให้ แล้วก็จะมีการ Reset กล่อง ECU ให้ทุกครั้ง เรื่องนี้ผมก็ ไปอ่านเจอทั้งจาก ของคนไทยเราแล้วก็ของฝรั่ง ว่า เอ๊ะ มัน เขาต้องทำจริงหรือเปล่าเนี่ย ที่ว่ามาเนี่ยว่าเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเนี่ย ก็จะต้อง Reset กล่อง ECU ด้วย ก็มีการแสดงหลักฐาน เป็น คู่มือ การ ทำงาน ของศูนย์บริการนะครับ ทั้ง ของไทยและก็ของฝรั่งนะครับ ว่า มันจะต้องทำจริงๆครับ ศูนย์ก็จะทำให้ครับ โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายครับ เพราะว่ามันก็ไม่ได้เสียอะไร เขาจะมี ไอ้เครื่องของเขาอะนะครับ เอามาเสียบ แล้วก็ มันก็จะลบ ความจำแบบ ความจำชั่วคราวทิ้งไปครับ จะเก็บไว้แต่ความจำถาวร นะครับ แต่ ส่วนมากนะครับ ก็จะ ศูนย์บริการก็จะไม่ทำให้ครับ ไม่ว่าจะของไทยของฝรั่งครับ ก็ไม่ทราบทำไมนะครับ หรือท่านใดมีประสบการณ์ว่าศูนย์บริการทำให้ครบถ้วนสมบูรณ์บ้างก็ คุยเข้ามาได้นะครับ แต่ อันนี้ผมก็ไม่เห็นจริงๆนะว่าศูนย์บริการทำให้ โดยเฉพาะรถยุโรปซึ่ง เทคโนโลยีสูงกว่ารถญี่ปุ่น มีความ อะไรล่ะ โปรแกรมมันฉลาดกว่า รถญี่ปุ่น อันนี้จำเป็นอย่างยิ่งครับ เพราะว่ามันฉลาดมาก มันก็คิดมาก คิดมาก มันก็จำมาก จำไปจำมาเลอะเทอะครับ เนี่ยแหละคือปัญหาครับ คือมันคิดเองได้ แล้วมันก็จำไอ้ที่มันคิดไว้ แล้วมันก็ เลอะเทอะอะครับ แบบ เหมือนอะไรเดีย เอาเหมือนโทรศัพท์ละกันครับ เหมือนโทรศัพท์อะ เวลาที่คุณ ใช้ไปสักพักหนึ่งอะ มันก็จะจำนู่นจำนี่ มันจะขอเก็บข้อมูลนั่นเก็บข้อมูลนี่อะไรของมันอะ แล้วสุดท้ายเครื่องก็เต็ม โอ้โห เละเลยครับ มันก็เครื่องมันก็ไม่ค่อยทำงาน ไม่ค่อยดีอะนะ เหมือนกันครับ มันจำอะไร มันคิดอะไร คือ เราต้องเข้าใจนะครับว่า มันมีความไม่สมบูรณ์แบบในตัวกลไกของมัน เช่นลูกสูบแต่ละลูกทำงานมันไม่เสมอกัน น้ำมันอากาศอะไรอย่างเงี้ย มันเข้าไม่เท่ากัน จ่ายน้ำมันไม่เท่ากัน ลูกสูบสึกหรอไม่เท่ากัน แล้วก็สภาพอากาศมันก็แตกต่างกันในแต่ละวันแต่ละตลอดเวลา ไอ้เครื่องยนต์เนี่ย ไอ้กล่อง ECU เนี่ยมันจะมีส่วนที่มันจะจับข้อมูลพวกนี้ แล้วเอาไปคิดว่า จะทำยังไงให้เครื่องอ่ะมันเดินเรียบที่สุด มันก็จะลดตรงนั้นเพิ่มตรงนี้ มันจะคิดประมาณแบบนี้นะครับ หรือเกียร์ออโต้เนี่ย เกียร์ออโต้นี่จะเห็นได้ชัด คือถ้าคุณ reset กล่องมาใหม่ๆนะครับ เกียร์มันจะเปลี่ยนประหลาดๆครับ <coughs> คือมันจะเปลี่ยนตามที่ โปรแกรมหลัก ตั้งเอาไว้ คือมันยังไม่ทันได้คิด ยังไม่ทันได้จำอะไร มันก็จะเปลี่ยนตามที่โปรแกรมหลัก โปรแกรมไว้ ใน หน่วยความจำถาวร เกียร์มันจะเปลี่ยนกระตุกกระตุก แล้วก็มันก็จะ เปลี่ยนช้าบ้างเร็วบ้างไม่เหมือนเดิมอะเนาะไม่เหมือนที่เราขับมา เพราะว่ามันยังไม่มีไอความจำที่มันคิดขึ้นมาเอง พอใช้ไปสักพักหนึ่งเนี่ย มันก็จะเริ่มคิดเองจำขึ้นมาแล้วก็จำไว้ แล้วก็คิดทับไปทับมาจำไว้ เกียร์มันก็จะเปลี่ยนนิ่มขึ้น เครื่องก็จะเหมือนกับเดินนิ่งขึ้น ด้วยนะ แต่คราวนี้ในระดับหนึ่งในจุดหนึ่งสักประมาณ ชั่วโมงแรก หรือ50กิโลแรกเนี่ย มันก็จะกลับเข้าในส่วนเนี้ยจะใช้หน่วยความจำที่มัน ชั่วคราวที่มันคิดขึ้นมาใหม่เนี่ย ได้สมบูรณ์ ที่ระยะประมาณชั่วโมงหนึ่งหรือ50กิโลแรกของการใช้งานนะครับหลังจากที่เรา reset กล่อง แล้วมันก็จะทำแบบนี้ซ้ำๆๆๆไปเรื่อยๆ จนมากๆเข้ามันก็จะเริ่มเลอะเทอะเละเทะอะครับก็ ประมาณ3เดือนครับ หรือประมาณ 10,000 กิโล มันก็จะเริ่มมันก็จะออกอาการมากอะครับ อาการก็คือมันเลอะเทอะอะครับมันชักจะบ้าบอละ มันสับสนอะผมว่ามันพูดง่ายๆว่ามันคิดเองจำเองจนมันสับสนอะว่าจริงๆแล้วไอ้ที่มันคิดขึ้นมานี่มันถูกหรือเปล่าแล้วมันใช้อันไหนดีมันอะไรแบบ มั่วครับคือคุณลองคิดดูสมมุติว่ามันชดเชยนะ การจ่ายน้ำมันในแต่ละสูบ4สูบนะ แล้วมันคิดว่าอันเนี้ยสูบ1เพิ่มสูบ2ลดสูบ3ไม่เพิ่มสูบ4เพิ่มหน่อยนึงอะไรแบบเนี้ย คราวนี้มันก็เพิ่มเพิ่มลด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 เพิ่มเพิ่มจำไปจำมาสุดท้ายเนี่ยเครื่องมันก็จะเดินแบบ มันไม่ใช่ว่ามันจะเดินเรียบนะมันก็จะกลายเป็นแบบว่าเอ้ยแม่งเละเทะอะแบบ คือโปรแกรมมันอะมันไม่ใช่โปรแกรมที่ละเอียดมากอะเนาะ มันก็จะแบบ มันจะเริ่มมีปัญหาให้คุณรู้สึกมันไม่ถึงกับพังหรืออะไรนะมันจะรู้สึกว่า1คือรถมันกินน้ำมัน2การเดินเบาของมันเนี่ยเนื่องจากว่ามันพยายามชดเชยไปชดเชยมาบ้าๆบอๆของมันน่ะ เครื่องมันก็จะเดินเบาแบบแปลกๆอาจจะเดินเรียบนะแต่ว่าถ้าคุณมี เกวัตเนี่ยคุณจะเห็นว่าแรงดันน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยมันจะแปลกๆอ่ะมันจะไม่เหมือนเดิมอ่ะ เนี่ยแหละครับมันก็เลยต้องเอาไปลบ ไอ้หน่วยความไอ้ลบไอ้สิ่งที่มันจำในหน่วยความจำชั่วคราวเนี่ยทิ้งเพราะทางมันก็จะเลอะเทอะหนักขึ้นไปเรื่อยๆ คุณลองสังเกตดู คุณเวลาคุณเปลี่ยนแบตอะ แบตเตอรี่อะครับ รถมันจะกลับมามีอาการแปลกๆมีอาการแบบ มัน จะดีนะเปลี่ยนแบตเนี่ยเราก็จะไปบอกว่าโอ้แบตมันดี รถมันก็เลยวิ่งดีจริงๆแล้วไม่ใช่ครับคือตอนเปลี่ยนแบตเนี่ยคุณต้องถอดไอ้ แบตออกพอถอดแบตออกเนี่ยไอ้ความจำเนี่ยมันโดนลบไง คือก็จะบอกว่าการที่เราจะลบความจำ ชั่วคราวอันนี้ได้เนี่ย การถอดแบตก็ทำได้ครับไม่อาจจะไม่ต้องต่อกล่องมาลบก็ได้ถอดแบตมันก็ลบครับ ก็มีการสาธิต เยอะทั้งของฝรั่งทั้งของไทยแล้วก็มี การเขียน คุยกันเกี่ยวกับเรื่องนี้เยอะ มันมีอันนึงที่ผมอ่านแล้วก็ตลกดีอันนี้เป็นของฝรั่งมันเขียนเนาะมันบอกว่า น่าแปลกที่คู่มือเนี่ย แนะนำเรื่องการใช้กระจกไฟฟ้าเนี่ย ถึง3หน้า แล้วก็แนะนำเรื่องการใช้วิทยุเนี่ย ถึง30หน้า แต่กลับไม่แนะนำและไม่พูดถึงเรื่องการรีเซ็ตกล่อง ECU เลย ทั้งที่มันเป็นเรื่องที่ควรจะต้องมีบอกไว้แล้วก็จำเป็นที่จะต้องทำ หรือ มันก็เสนอแนะว่าจริงๆแล้ว ควรจะมีปุ่ม รีเซ็ตกล่อง ECU ให้เจ้าของรถเนี่ยได้รีเซ็ตเอง เพราะว่าศูนย์ก็ไม่ค่อยทำให้ ก็ผมว่าก็จริงเนาะ ทำไมมันไม่ทำมันทำไมมันไม่เขียนบอกไปว่ามันจะต้องรีเซ็ตกล่องทำไมมันไม่ ศูนย์ทำไมมันไม่มีปุ่มให้เรากดรีเซ็ตง่ายๆเหมือนกดปุ่มรีเซ็ตอะไรสักอย่างหนึ่งอะเนาะ เอาล่ะครับก็ สำหรับท่านที่คิดว่าควรจะต้องรีเซ็ต ก็ง่ายๆครับ อันนี้แนะนำสำหรับรถญี่ปุ่นก่อนนะครับรถยุโรปนี่ มันไม่ง่ายครับ รถยุโรปนี่ต้องเอาไปเข้าศูนย์แล้วสั่งเขาครับว่ารีเซ็ต รถ หรือรถญี่ปุ่นที่มันไฮเทคนิดนึงก็อาจจะต้องเอาเข้าศูนย์เนาะ อย่าทำเองเพราะว่า บางทีมันมีแบตสำรอง มันก็รีเซ็ตไม่ได้ครับถ้ารถเรามีแบตสำรองแบบ ไอรถอย่างรถผมอย่างเงี้ยมันไม่มีครับมันไม่มีไอแบตสำรอง แต่ไอรถแบบเบนซ์ BM วอลโว่อะไรแบบนี้มันมีแบตสำรองนะ อันนี้คุณรีเซ็ตไม่ได้เพราะว่าถอดสายแบตหลักไปมันก็ ยังมีแบตสำรองอยู่ ถ้าคุณไปยุ่งกับแบตสำรอง ทำไปทำมาเดี๋ยวได้ขึ้นยานแม่กลับศูนย์ครับ อย่างสมัยก่อนซีรีส์7ซีรีส์7นี่ถอดแบตหลักปั๊บ มา งานเข้าเลยครับ ซีรีส์7สมัยเมื่อ20 ปีที่แล้วนะ ถอดแบตหลักปั๊บ ทุกอย่างระบบแม่งล็อกหมดเลยครับ แล้วคุณจะปลดล็อกมันยังไง ปลดล็อกที่เมืองไทยไม่ได้ครับต้องส่งขอคำขอเนี่ยขอปลดล็อกเนี่ยไปที่เยอรมัน แล้ว การที่เขาจะให้เนี่ยคุณต้องส่งเลขพาสปอร์ตไปด้วย ยืนยันว่าคุณเป็นเจ้าของรถโอ้โห คุณเอ้ย แล้วคุณนึกถึงหน้าร้านแบตดิ ร้านแบตแม่ง ไปถอดสายแบตเขาปึ้มรถแม่งทำอะไรไม่ได้เลยรถแม่งนิ่งเงียบไปเลยครับ เอาไปศูนย์บอกว่าทำไม่ได้ ต้องที่เยอรมันส่งรหัสมาปลดให้โอ้โหคุณเอ้ย เนี่ยรถไฮเทคเกินมันก็เกินอะเนาะ ต้องส่งพาสปอร์ตต้องส่งทะเบียนรถซึ่งแปลเป็นภาษาเยอรมัน แล้วก็มีคนเซ็นรับรองอ่ะ 4-5 คนอ่ะว่าเนี่ยคือรถของใครอ่ะของไม่ใช่ของผมอ่ะผมไม่มีเงินซื้อหรอก10 ล้านอ่ะสมัยก่อนซีรีส์7บรรลัยครับ ดังนั้นถ้า คุณก็ดูให้ดีครับถ้ารถแบบไม่ไฮเทคแบบรถผมอย่างเงี้ยนะ คุณ reset เองได้แต่ถ้ารถมันไฮเทคคุณดูแล้วมันไฮเทคเกินอ่ะก็ไปให้ศูนย์มัน reset ครับ ถ้ารถมันจะเดินแบบแปลกๆครับเสียงมันก็จะแปลกๆคือรอบเดินเบาเนี่ยคุณไม่เห็นหรอกเพราะรอบเดินเบามันจะดึงให้อยู่คงที่ของมัน แต่แรงดันน้ำมันหรือว่าองศาการจ่ายหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันจะเปลี่ยนครับ คุณจะเห็นเลยถ้าคุณมีไอ้เกวัดนะเนาะ เกวัดนี่ไม่ใช่หมายถึงเกที่อยู่วัดนะครับหมายถึงเกตอะ GAUGE นะเกตมาตรวัดมาตรวัดแล้วกันไม่ใช่เกวัดถ้าบอกเราบอกเกวัดเดี๋ยวอาจจะบอกเกที่อยู่วัดไม่ใช่นะครับ ก็ อยู่บ้านว่างๆก็ลอง reset ดูครับง่ายๆครับถอดสายแบต เสร็จนะครับ บิดกุญแจ2แก๊กแก๊กแก๊ก เปิดไฟหน้า ซึ่งมันก็ไม่ติดหรอกครับเพราะว่าถอดสายแบตไปแล้วถอดสายแบตนี่ถอดขั้วลบนะครับ ถอดสายแบตเนี่ย ถอดขั้วลบ ก่อนเสมอนะครับใส่ขั้วลบทีหลังนะครับ ถอดแต่อันเนี้ย reset เนี่ยเราไม่ต้องไปถอดขั้วบวกหรอกครับถอดขั้วลบอย่างเดียวถอดขั้วลบ <coughs> เสร็จ บิดสวิตช์2แก๊กเปิดไฟหน้า เสร็จก็มันก็ไม่ติดเนาะ ก็ทิ้งไว้สัก15 นาทีหรือถ้ามีเวลาก็ชั่วโมงนึงก็ได้ อย่างน้อยๆก็5 นาที คือเดี๋ยวนี้มันชอบมีตัวเก็บประจุครับ ตัวเก็บไฟสำรองอีกต้องทิ้งไว้ให้มันคายประจุออกให้หมด คายไฟออกให้หมด เสร็จปั๊บก็ครบ15นาทีแล้วก็ มาใส่สายแบตครับ แล้วก็บิดกุญแจ2แก๊กครับ ปิดไฟหน้าก่อนเนาะปิดไฟหน้าบิดกุญแจกลับก่อนนะก่อนที่จะใส่สายแบตเนาะ แล้วก็ พอใส่สายแบตเสร็จก็มาบิดกุญแจเปิดใหม่2แก๊กแก๊กแก๊ก เหยียบคันเร่งสุด ทิ้งไว้ นับ1ถึง5ปล่อยทำแบบนี้3ทีครับ ให้มัน เรียนรู้ว่าคันเร่งอ่ะคันเร่งไฟฟ้าเดี๋ยวนี้มันก็เป็นคันเร่งไฟฟ้าหมดนะครับ ให้มันเรียนรู้ว่าไอ้คันเร่งไฟฟ้าเนี่ย ไอ้คันเร่งเนี่ยเราเหยียบแค่ไหน มันถึงสุด มันก็จะจำไว้ จากนั้นก็ บิดกุญแจกลับ แล้วก็สตาร์ทเครื่องครับ สตาร์ทเครื่องติดเครื่องเครื่องติดแล้วมันก็จะเดินเดินแปลกๆหน่อยนะ มันจะไม่ค่อยเรียบกริบเหมือน อย่างที่มันควรจะเรียบกริบนะแต่ว่ามันก็จะเนี่ยแหละคือข้อมูลใหม่ของมันละมันจะเริ่มจำละ เราก็อย่าเพิ่งทำอะไรครับตั้งล้อตรงอยู่ก่อนนะ แล้วก็ ติดเครื่องทิ้งไว้ จนความร้อนขึ้น ถึงระดับปกติ จากนั้นก็ เข้าเกียร์ D ถ้าเป็นเกียร์ออโต้นะครับถ้าเป็นเกียร์ธรรมดาก็ไม่ต้องทำอะไรนั่นแหละครับแล้วก็เปิดแอร์อะไร ทิ้งไว้สัก5นาทีเสร็จแล้วครับแค่นี้เสร็จแล้วคุณก็ไปขับ ช่วงแรกๆมันก็จะแปลกๆนะ ถ้าเป็นเกียร์ออโต้เนี่ย จะสังเกตได้ชัดเลยเพราะว่า มันจะเปลี่ยนเกียร์แปลกๆในคู่มือของรถผมก็มีบอกนะบอกว่าหลังจากเปลี่ยนแบตแล้วเนี่ยซึ่งก็คือการหลังจาก reset กล่องเนี่ย เกียร์มันจะเปลี่ยนแปลกๆก็คือแปลกจากที่เคยมาแต่เนี่ยคือสิ่งที่ถูกต้องที่มันควรจะทำอยู่แล้วล่ะแต่ว่ามันดันไม่ทำ <coughs> ประมาณ50กิโล หรือชั่วโมงหนึ่ง มันก็จะสร้างความจำใหม่ขึ้นมาบันทึกไว้ในหน่วยความจำชั่วคราวเต็มที่ละ ดังนั้น50กิโลแรกเนี่ยหรือชั่วโมงแรกเนี่ยถ้าคุณ อยากจะขับแบบไหนเนี่ยคุณก็ขับแบบนั้นเช่นคุณเป็นคนชอบเหยียบหนักๆคุณก็เหยียบหนักๆเลยกล่องมันจะคิดขึ้นมาใหม่ว่าเฮ้ยไอ เฮียเขาชอบ ตีนหนักว่ะ กูก็จะพยายามทำให้สมใจเฮียเขาแต่ถ้าคุณเป็นคนชอบแบบเอื่อยๆประหยัดน้ำมันขับนิ่มๆคุณก็ขับนิ่มๆไปมันก็จะบอกว่าเจ๊เขาชอบแบบนิ่มๆนุ่มๆว่ะเดี๋ยวเราก็จะทำเอาใจเจ๊เขาหน่อย นั่นแหละครับ แต่ไอ้หน่วยความจำพวกนี้ ไอหน่วยความจำชั่วคราวพวกนี้มันก็จะคิดใหม่คิดใหม่จำใหม่อยู่ตลอดนะครับตลอดการที่เราใช้รถน่ะ มันก็จะทับไปทับมาครับหนักๆเข้ามันก็จะชักจะเลอะเทอะครับนะ ก็วนไปเหมือนเดิมนั่นแหละก็ต้อง reset ใหม่เอาละครับ ก็คิดว่าตอนแรกคิดว่าจะพูด5นาทีนะแต่ก็อธิบายให้เข้าใจครับว่ามันจำเป็นนะ ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับเน้นย้ำนะครับถ้ารถของคุณไฮเทคนะครับ อย่าทำเองครับงานจะเข้าครับคุณคงไม่อยากจะต้องส่ง พาสปอร์ตกับ อะไรสารพัดไปที่ศูนย์ที่เมืองนอกของเขาเนาะแล้วเขาจะส่งโค้ดมาลบอะไรนะอันนั้นคุณอย่าทำนะครับอะไรที่มันไฮเทคเนี่ยคุณก็เอาเข้าศูนย์ไปนะอันนี้ผมพูดถึงสำหรับรถแบบไม่ไฮเทคแบบรถผมอะรถเก่าๆอะครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ